สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ เราก็มาที่อู่ชายใหญ่ครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูรถเกี่ยวคันใหม่ของชายใหญ่ครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับ ไปลงไปกันเลยครับ ไหนคันไหนครับ
หัวหายใจคล่องดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก นครปฐม
นครปฐม
ครับ
โอ้ มาจากนครปฐมครับ คันนี้เลยมาส่งรถเกี่ยว
เขตติดต่ออยุธยา
ติดต่ออยุธยาบ่อยู่แถวไหนครับ
ลาดบุหลวง
ลาดบัวหลวงบ่ อ๋อถ้าตอนนั้นผมไปบ่อยอยู่ ลาดบัวหลวง
บ้านผมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเหมือนสุรินทร์กับบุรีรัมย์ประมาณนั้นอ่ะ
ครับ คันนี้เหมือนเคยเห็นแวบๆนะอันเนี้ย ในเฟซอะ มาถึงเมื่อกี้ครับ
ถึงเช้าแล้ว
เช้าแล้วบ่
มาถึง
วิ่งไปจำให้ท่านนี่บ่สินเจริญสนมบ่
ปีนี้วิ่งมา4-5 คันแล้ว
โอ้ ไปดูกันหน่อยไป
เอาหน่อย
เอ้าสวัสดีครับชายใหญ่
โอ้สวัสดีครับ
โอ้
มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
วันนี้ทำไมแต่งตัวหล่อจังเลย
โอ้ยมันรอทุกวันอยู่แล้ว
ฮะ โอ
ผมชินแล้วใครๆก็พูดแบบนี้นะครับ
้ อันนี้แต่งตัวแปลกไว้ นี่เหรอคันใหม่
ทำไม
โอ้นี่ครับ
ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจิ้งจกร้องไหมนี่
จิ้งจกร้องเลยอ่ะ โอ้ สวยมากเลยเนาะ กิ๊กเลยครับ สายพานของอะไรนี่
เบนโด
เบนโด
เบนโดแดงเบนโดอะไร
สายพานเบนโด เดี๋ยวไปดูโฉมหน้ากันหน่อยดูข้างหน้ากันดีกว่าครับ โอ้โห นี่ครับ สินเจริญสนมครับ ทำอะไร โอ้ งามงามงาม โอ้โห มาตรฐานเลยครับ
หม้อน้ำไม่ได้ใช้มาใช้หม้อน้ำใหม่
มิซูบุชิ สินเจริญสนมครับ เลท3304ครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็ทอดนี่ไม่นานหรอก โอ้โห ล้านกว่าบาท ให้ดูอุปกรณ์ ลังกุญแจหน่อย โอ้โล่งนี้มากเลยครับตรงนี้ คันนี้รุ่นไหนรุ่นใหญ่ไหม
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
5 ฟุต 8
โอ้
เครื่องใหญ่
เครื่องใหญ่
ครับ
แล้วถ้ารุ่นใหญ่มันใหญ่กว่านี้เยอะไหม
ก็6 ฟุตกว่า6 ฟุต
6 ฟุตแต่ตู้เท่ากันไหม
ครึ่ง น่าคือข้างบนใหญ่กว่า
ตัวบนใหญ่กว่า
ตู้ใหญ่กว่า
อ๋ออุ้มได้เยอะกว่า
เยอะกว่ากันหน่อย แล้วก็
อ๋อช่วงล่างล่ะเท่ากันไหม
ช่วงล่างก็สเตอร์ล้อนำใหญ่กว่าแล้วเลอร์เท่ากันสเปคเครื่องอะไรเหมือนกัน
อ๋อ เป็นเครื่องเหมือนกันสเตอร์นี่ใหญ่
ใช่ ใช่แล้วสเก็ตอ่ะ
พ็อกเก็ตนี่ใหญ่
กับล้อนำมาก
ล้อนำก็ใหญ่
ใช่
อ๋อ
ปากกว้างมาหน่อย แล้วก็
แล้วก็ roller เท่ากัน
เท่ากันเท่ากัน อยู่ที่ลูกค้าจะสั่ง
อยู่ที่ลูกค้าสั่งบ่
ใช่
แล้วของที่บ้านใช้รุ่นไหน
ของผมรถดั้งเดิมใช้ไทยเจริญอยู่
บ่ไทยเจริญมีกี่คัน
ครับ มีอยู่3
3 คัน
ครับ ใช้
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว20 กว่าปี
โอ้ ไทยเจริญตัวนี้เครื่องแรงไหมตัวนี้
เจไฟแรง
เจไฟแรงเหรอ
ที่สุดแล้ว
แรงสุดแล้วบ่
ก็ว่าก็ นิยมที่สุดแล้ว
อ๋อนิยมที่สุดบ่
โบเจไฟอ่ะ
J5 เทอร์โบนี่ล่ะของอะไร
เทอร์โบมิโซ
อ๋อเทอร์โบมิซูเหรอ
ของใหม่
อ๋อ
ใช้ดีนะ
ตัวนี้นะ
ใช่
ส่วนมากจะติดกับรถอะไร
ก็ของใหม่เลย
ของใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ทำใหม่เลย
ของแท้เลยเหรอ
เป็นไม่แท้หรอกเป็นเทอร์โบประกอบใหม่นะเทอร์โบประกอบใหม่
หรือไง เทอร์โบประกอบใหม่เทอร์โบแต่งเนี่ย
ใช่ นั่นเนี่ยแต่ก็สเปคเดียวกับเทอร์โบแท้แหละ
อ๋อ
อะไรเท่ากันหมด
อะไรเท่ากันหมด
ของญี่ปุ่นแพง
ตัวนี้นะ
ใช่ TF อ่ะ
อ๋อของญี่ปุ่นเหรอ
แต่นี้มันของใหม่
เฟลไหมนี่เฟลไหม
ฟิว
เฟลเลยวะ
คู่ยังรถยนต์เลย
ฮะ
ดังยังรถยนต์อ่ะ
เหรอ
<laughs>
โอ้ พี่โชว์เสียงหน่อยนี่ โชว์เสียงหน่อย ฮะ ลูกเอารถออกนั่นนะ อยากฟังเสียงไหม ตัวนี้มันเสมอเลยเนาะ
ครับ
แต่บางรุ่นมันก็จะโค้ง
มันไม่ดังถ้ามันเสมอมันจะวิ่งมันไม่ดังถ้าสูงสูงมันจะดังก๊อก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 
ฮะ อ๋อถ้าบางรุ่นมันสูงอย่างนี้เนาะ
ใช่
ตัวนี้เสมอเลยดูอะช่องล่างไหม
มันจะวิ่งเงียบถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อแบบนี้วิ่งเงียบป่ะ
ครับ ถ้าสูงสูงมันจะหักข้อมันจะเวลาวิ่งน้ำหรือโซ่ย่อนจะดังก๊อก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 
อ๋อ อ๋อ
แต่อย่าทำนี้เพราะว่าไม่ให้มันดัง
เขาทำให้มันดัง
ไม่ให้มันดังให้มันเงียบอ่ะ
อ๋อให้มันเงียบ ครับ พูดถึงมันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเนาะ
ไม่เยอะครับ
คล้ายๆไทยเจริญไหมดูไปแล้ว
สเปคก็เหมือนกันหมดนะครับ
เหมือนกันหมดนี่
อยู่รูปลักษณ์คนละแบบ
อ๋อ
คนละสไตล์ การทำงานเหมือนกันเนี่ย
ทำงานก็เหมือนกันเนาะ
ใช่
ไม่ได้หนีกันเนาะ
ใช่ อยู่ที่คนขับ
อืม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันหน่อยครับ ปั๊มพวกนี้ของใหม่ไหม
ของใหม่
เนี่ย
ใหม่ครับ
โอ้ใหม่หมดเลย
เบอร์ 23
เบอร์ 23
ก็กบเกิดใหม่หมด ห้องเดิน มีมอเตอร์ญี่ปุ่นอย่างเดียวแหละ
อ๋อพวกห้องเดินนี่ของใหม่เหรอ
ของใหม่
ไม่ใช่ของเก่านอกนะ
ไม่ใช่ของใหม่แล้ว
เฮ้ย มันมีด้วยเหรอ
มีมานานละ
อ๋อมันของนำเข้าเหรอ
ใช่
จากไหนครับ
ผมก็ไม่แน่ใจไงเพราะไม่เคยใช้ไง <laughs> แต่เขาว่าใช้ดี
โอ้ ใช้ดีป่ะ ในระบบยิงไอ้
โน่นอยู่ที่เกียร์
ยิงลมป่ะ
กระบอกบนครับ
ไหน อ๋อนี่ ตัวนี้ยิงอะไรนะ
ยิงตัวปันหน้าครับ
ยิงตัวปั่นหน้า นี่คนขับครับ คนนี้เลย
ฝาขึ้นเลยครับ เอาฝาขึ้นเลยครับไม่ถอดให้เกิด นี่
SCY
เราใส่ฟันใส่เสียง
สินเจริญสนม
ก็มา เดียวกันแหละ
อ๋อ ลุย
แต่นี่มันผ่ากาวใส่เนี่ย ไม่ใช่อะไรเลนคอร์
อย่าเพิ่งไปเด้อเทเลอร์
ครับ
เดี๋ยวรีวิวเทเลอร์หน่อย
นี่พี่จะใส่นี่เลย
ฮะ
ตัวปั่น เดี๋ยวฝาปิดให้เขาไปเลย
ปั่นอะไร
ฝาปิดไอ้ปั่นเนี่ย
ใช่
ที่ปั่นเนี่ย เครื่องเกียวอ่ะ ซื้อต่อครับว่า
ใครซื้อ
ผม
อ๋อเอาไปใส่ตัวไหน
นี่
ใส่อะไร
ผมจะไปทำที่ปั่นไดเครื่องเสียง
อ๋อไดเครื่องเสียง อ๋อ อ๋อ
เมื่อเราเดินยกหน้าแล้วกัน
โอ้กลางร่ม ไหนฟังเสียงหน่อย โอ้ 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 ของใหม่ไหม สุดจัด เอามาดูระบบไฟครับ ระบบไฟหน้า ติดหมด สินเจริญสนม นี่ลองระบบครับ โอ้ทำไมมันเร็วแท้
ฮะ
ทำไมมันเร็วอย่างไร ฮะ
มือยังไม่ถ้าสัมผัสมามันยัง
อ๋อมันยังใหม่อยู่นะ เอา โอ้ยเร็ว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  เร็ว เอา โอ้มันมีข้าวอยู่บ่ <laughs> โอ้ ไม่มันเร็วแต่ มันต้อง ยังไม่เข้ามือนะ มันยังใหม่อยู่ด้วยเนาะ
ระบบปั๊มก็ยังใหม่ด้วย
ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ประมาณ9 ตัน
9 ตันถ้าตัวใหญ่ล่ะ
ตัวใหญ่ก็10 ตัน
10 ตันเหรอ
ก้อน 200อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
แล้วก้อน12ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่หรอก
นี่ก้อน12ไหม
ครับ12
อืม
มอเตอร์คายาบ้าหัวเหลี่ยม
ครับ ดีไหมมอเตอร์
อึดคายาบ้าอึด
อืดป่ะ ทุกบริษัทใช้มอเตอร์ตัวนี้เหรอ
ไม่สุดแท้บางคนเขาก็ใช้โคมาสูตร90
อ๋อ
มันก็สุดแท้อู่หนึ่งบางทีเขาก็ใช้หลายๆอย่างรวมกัน
ครับ
แต่อย่างอู่สินเจริญเนี่ยเขาสินค้าเขามีมาสต็อกอยู่เยอะ
อ๋อ ขายเยอะยังปีนี้
นะ
ขายได้เยอะไหมปีนี้
ก็ เนี่ยคันนี้มาส่งที่ โคราชมั่ง
บ่
บุรีรัมย์มั่งแล้วก็ร้อยเอ็ดมั่งคันที่5แล้วคันนี้
คันที่5แล้ว
แล้ว มาส่งที่อู่ทางนครสวรรค์มั่ง
ครับ สินเจริญนี่มีนานแล้วเนาะ
นานแล้วครับนานแล้ว
อ๋อ
โอ้เขาก็เปลี่ยนชื่อมาก็ทำรถกระสอบพร้อมกัน
ครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดบ่
ครับ2020เลย
2020ครับ สินเจริญยนต์
ล้อเลส 3.4หมด
304หมดบ่เนี่ย
ครับ
อ๋อ โอ้
โครง มันลงบัลลังก์เป็นเลสกล่องไปหมด3-4กล่อง
304มันดีกว่าใช่ไหม
ครับมันจะเกรดดีฝ่าพึก201
อืม ดีกว่าพวกเหรียญเงาวะ
เลดเงาต้องเป็น304
อืม
มันมีเงา mirror
ครับ
ตัวนี้ช่วงล่าง
ใช้งานจริงพวกพัด
12ช่วงล่าง11ลูก
นี่นะ
roller 11ลูก
11ลูก
ช่วงล่าง เขานำหน้า18
ทียิบเลยนะ roller ของอะไรอ่ะ
roller ของ น่าจะเป็นของ B20
อืม
สเตอร์เฟืองหลังก็เป็นหลัง เป็น27ฟัน
อู้ made in Korea ได้นี่เกาหลี made in Korea
ใช้ได้อยู่ใช้ดูอยู่ที่บ้านผมก็ใช้กับรถผมอยู่
ตัวนี้นะ
ครับ
ทนเหมือนกันใช่ไหม
ก็ทนก็เนี่ย มาอีสานปีแล้วถอดออกมายังไม่แตก
อ๋อ มาเกี่ยวแถวไหนครับอีสาน
ผมเกี่ยวแถวบุรีรัมย์กับสุรินทร์อ่ะบุรีรัมย์แล้วแถวห้วยลาด
อืม ห้วยราชอ๋อแถวห้วยราช
แถวที่มีปานอยู่แถวนั้นอ่ะ
ครับ
เอา
เอาเฮ้ยน้ำอะไรรั่วนี่
น้ำแตกแล้วเสียตินครับ
น้ำมันฝนเมื่อคืนนี้
เฮ้ย น้ำฝนน้ำฝน
เมื่อคืนโดนฝนมาตลอดทางเลย
โอ้โห
นี่ไง
มาไกลเนี่ย
ก็
มาจากไหน
อยุธยาน่ะเริ่มเดินโดนมาตั้ง
อยุธยา
ดูป้ายทะเบียนรถ
ท่าเรือ
โอ้มาจากอยุธยา
มา ดูป้ายทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมันนครถม
อ๋อ
แต่ฝั่งติดเขตติดต่อกัน
อ๋อ
ทำได้เกิดคน
ก็1 2 3 4 5 6สายพาน
ผมก็อยู่กรุงเทพไปแหละ
6เบนโด
แถวไหนแถวไหนกรุงเทพแถวไหน
ผมอยู่นครปฐม
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ดอนตูบางเลนนี่แหละ
เพราะว่าบางผมก็อยู่บางเลนนั่นแหละ
โอ้กระบี่มือหนึ่งมาแล้วโอ้สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ โอ้ย
โอ้ช่างเอกครับกระบี่มือหนึ่ง หายไปนานเลย
ครับผม พักผ่อน
หายไปไหนครับ
ไป
ไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเลยได้นี่
พาแฟนเขาพาพระมเหสีไป ออกเดทหน่อย
อ๋อออกเดท
ชิวๆ ครับ
วันนี้มาทำกันไหนเนี่ย
ในลูกชายใหญ่เขาเล็งตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
วะ
ลูกพี่ ตัวนี้มันตัวตั้งเลย
ที่ มาจากไหน
โอ้โหอยู่เจริญก็อยู่
ตั้งน้ำมันวิ่งเร็ววิ่งช้าป่ะ
ลาดหลวงข้าง
ไหน
สนาม
อ๋อ
ล็อกไว้หรือเปล่า
แต่บ้านผมอยู่ฝั่งบางเลน
เออตัววาล์วปิดน้ำมันหรือเปล่า
ลงอยู่แล้วบางเลนนะลงรถเพียบ
อยู่ใกล้อู่ไทยเจริญอู่ปลาเจริญนั่นแหละ
ใช่ไหม วาล์วปิดน้ำมันปิดน้ำมันตัวไหนนะ
ต้องถามก่อนเด้อ
จ่ายมานี่นี่นี่ จ่ายมาตัวนี้ตัวนี้
บางเลน
ตัวนี้
ไอ้ตัวนั้น
ตัวนี้ออกมานี่เข้า
นี่คืออะไร
ไอ้ตัวนี้มันจ่ายมานี่
นี่
เนี่ย
จ่ายมานี่มาเข้านี่มาแยกสองสายนี้
จ่ายไปนู่น อ๋อเข้ากระบอก
ให้มันขึ้นช้าขึ้นเร็วมั้ง
ก็อยู่ในอู่ไทยเจริญนั่ง
น่าจะใช่
เข้ากระบอกเหรอ
ยกช้ายกเร็วใช่ไหม
ซื้อรถของ
ยกช้ายกเร็วกลัวคอหัก
ปาเท่งไทยเจริญมาใช้อยู่ ตอนนี้ก็มี
ยกช้ายกเร็ว
จำปานมั่งอะไรบ้าง
เนี่ยน่าจะซ่อนๆหน่อยนะ
ปานเจริญเคยไปถ่ายไหมล่ะ
ซ่อนไว้นี่
ปานเจริญอ่ะ
ข้างในมีผ้า
เดิน
มันถึงอยู่บ่
เพราะการ ปะทะ
นี่ตัวนี้เขียน นะ
มันถึงอยู่บ่ มันถึงอยู่บ่
มันไม่ถึงเนาะในเวลา
มันเวลาอะไรดีดหรืออะไรนะ
เว้ยทีนี้ช่วง
อืม
สายพานมันโดนน้ำเดี๋ยวเวลาจะทำงานไขลอกมาตั้งสมัยหนึ่งสายพานมันปิดอยู่เส้นหนึ่ง
อืม
มันโดนน้ำช่วงมันหมุนไปเป็นสนิมเดี๋ยวจะเสีย ก่อนจะใช้บิดคืนซะก่อน
ครับครับ
ทำไงนะ
เอาบิดคืนบิดคืน
บิด
กลับให้มันเข้าร่อง
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่
ตั้งใหม่
ตั้งให้มันเข้าร่องไอ้นี่
อ๋อ อ๋อมันบิดอ๋อนี่ไง
เข้ามาอู้รถเต็มหมดเลยเลยนึกว่างานอะไร นึกว่างานอะไรเข้างานแต่งงานมงคลอะไร
นึกว่างานอะไร
เข้ามาเจอแต่รถ
โอ้ รถใหม่รถใหม่ อ้าวล็อกตัวนี้อ่ะ
คันต่อไปต้องติดแอร์
ฮะ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
อาเสียติน
ครับ
คันต่อไปต้องติดแอร์นะ
เนาะ
ติดฟิล์มดำเลย
ดูข้างบนหน่อยดิ อึ๊บ อู้ โอ้ทำแบบนี้คือดิ ที่เหยียบ อู้อุ้มไหม สุดจัด สบายเลย อึ๊บ โอ้ อึ๊บ ตัวนี้มันต้องโค้งมานี่เนี่ยมาหน้านี่หน่อยนะ ขึ้นยากนี่หน่อยเนี่ยตัวเนี้ย อึ๊บดูข้างหน้านะครับ อู้เบาะไหม ฮึบ นี่ระบบ ปากครับระบบปากใช้กระบอกยิงเลยนี่ ใช้กระบอกยิง
ดูมันงานเยอะ ที่ไหนได้
แผงฟิวอยู่นี่ กีความร้อนอยู่นี่ วิสัยทัศน์ในการมองก็
จอดแว่นหลัง
ง่ายครับสบายอยู่
จอดตรงคอกงัว
นี่วิสัยทัศน์ในการมอง
เห็นโว้ยโว้ยโว้ย
โอ้โห ตัวนี้ถ้าคนเคยขับรถไถนะครับ จะขับค่อนข้างลำบากหน่อย เพราะว่าอย่างเราขับรถไถมือนี้เราต้องเล่น control อยู่ฝั่งขวาเนาะ แต่ตัวนี้ตัวเล่น control อยู่ฝั่งซ้ายครับมันต้องปรับตัวหน่อยครับตัวนี้ต้องปรับตัวหน่อย แต่ว่าไม่นานก็เดี๋ยวก็เข้ามือเองครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูเทรลเลอร์กันหน่อยครับ สวัสดีครับ